พีชแช่เย็นราดนม 복숭아 우유 디저트 Peach with Milk Dessert คำอธิบาย หั่นพีชสดแช่เย็น เสิร์ฟพร้อมนมหรือโยเกิร์ต หอมหวานเย็นสดชื่น เป็นของหวานที่ทำง่าย ไม่ต้องใช้เตาอบหรือเครื่องมือซับซ้อน ส่วนผสม หนึ่งถึงสอง ที่ ลูกพีชเกาหลีสุก หนึ่ง ลูก แช่เย็นไว้จะดีที่สุด นมสดหรือนมอัลมอนด์ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ได้ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าชอบหวาน น้ำแข็งเกล็ดหรือน้ำแข็งป่น ถ้าต้องการความเย็นสดชื่น ไม่บังคับ ใบมิ้นท์หรือธัญพืชโรยหน้า เช่น คอร์นเฟล็กซ์ วิธีทำ หนึ่ง ล้างและหั่นลูกพีช ปลอกเปลือกหากต้องการ แล้วหั่นเป็นชิ้นบางๆ หรือเต๋าพอดีคำ สอง จัดใส่ถ้วย ใส่พีชที่แช่เย็นไว้ในถ้วยสวยๆ สาม ราดนมหรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เทนมหรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติลงบนพีช ถ้าชอบหวานเติมน้ำผึ้งเล็กน้อยแล้วคนเบาๆ สี่ เพิ่มน้ำแข็งหรือธัญพืชถ้าต้องการ ใส่น้ำแข็งเกล็ดบางๆ หรือโรยคอร์นเฟลกซ์เพิ่ม texture ห้า เสิร์ฟทันที หอมเย็นสดชื่น สไตล์โฮมเมดเกาหลี คุณประโยชน์ของเมนูนี้ ลูกพีชเกาหลี วิตามินซีสูง เสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงผิว ไฟเบอร์สูง ดีต่อระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูก สารต้านอนุมูลอิสระ แคโรทีนอยด์ ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง นมหรือโยเกิร์ต โปรตีนสูง ช่วยสร้างกล้ามเนื้อและบำรุงร่างกาย แคลเซียม เสริมกระดูกและฟันแข็งแรง จุลินทรีย์ดี ในโยเกิร์ต บำรุงลำไส้ เสริมภูมิคุ้มกัน เหมาะสำหรับใคร เด็กเล็กที่ไม่ชอบกินผลไม้ เพราะหวานหอมและนุ่ม ผู้สูงอายุย่อยง่าย เบา และอุดมไปด้วยสารอาหาร คนลดน้ำหนักหรือคุมน้ำตาล เพราะหวานธรรมชาติ ไขมันต่ำ